Clubhouse social media ที่เข้ายากแล้ว แต่ก็ออกยากเช่นเดียวกัน สวัสดีครับ อยู่กับผม Airwavy นะครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดเรื่องแอป social media นะครับมาแรงในช่วงนี้กันนะครับ ก็คือ clubhouse นั่นเองครับ clubhouse นะครับมันคือแอปอะไรนะครับทำไมมันเข้าถึงยาก และมันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปลองโหลดกันเลยนะครับ Clubhouse เป็นแอปพลิเคชันประเภท social media ตัวหนึ่งที่มาแรงตอนนี้ ซึ่งน่าเสียดายนะครับ ตอนผมทำคลิปอยู่เนี่ยก็คือ 3 มีนาคมเนี่ยนะ ที่โหลดได้แค่ใน App Store เท่านั้นนะครับ สาวก Android Play Store ยังโหลดไม่ได้นะครับ แต่ทาง Clubhouse ก็ออกมาบอกเลยนะครับ ว่าจะรีบพัฒนาฝั่ง Android ให้เร็วที่สุด ซึ่งจะเป็น social media ที่ใช้แค่เสียงนะครับในการเล่น social media ตัวนี้นะครับ จะไม่มีนักเลงคีย์บอร์ด พวกชอบพิมพ์แชทอะไรพวกนี้จะไม่สามารถเล่นใน Clubhouse ได้เลยนะครับ ไปเล่น Line ไปเล่น Messenger ไป ตอนที่เราเข้าไปในสังคม Clubhouse นะครับ เราก็มี2 Invite นะครับ ให้เราเชิญนะครับ คนที่ใช้ iPhone แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็เข้ามาเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับโดยปุ่ม get your username นะจะเป็นคนที่สมัครเข้ามาใหม่ แล้วก็พิมพ์ชื่อใส่เบอร์ของเราไปก่อนนะ แล้วก็รอ OTP พิมพ์ชื่อไปนะครับชื่อจริงนะ แล้วก็นามสกุลจริง แล้วก็username ก็จะเป็น at อะไรก็ได้นะครับ เป็น ID อ่ะพูดง่ายๆเหมือน ID Line อ่ะพอเราทำอะไรเสร็จสับปุ๊บ มันก็จะรอขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ มันก็ให้เรารอคน invite เข้านั่นเองนะครับ หรือเชิญเข้านะเดี๋ยวเราไปดูวิธีเชิญเข้าตอนท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้ Clubhouse เฉยๆนะครับใครมี invite text หรือว่าใครได้รับการเชิญอยู่แล้วกดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ของเราไปจากนั้นก็รอ OTP นะครับจะมาส่งที่โทรศัพท์มือถือของเราไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone นะ เป็นโทรศัพท์มือถือ Android ก็ได้ แต่ต้องเล่นผ่าน device ของ Apple เท่านั้นนะครับ อย่างเช่น พวกใส่ผิดเอ้ย พวก iPad อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นั่นเช่นเดียวกันนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราได้รับเชิญนะครับ เข้าไปใน Clubhouse แล้วนั่นเองนะครับ เราก็กด allow นะครับ ยอมรับไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ อาจจะมีการเซ็นเซอร์บางประการนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีห้องให้เราเลือกเข้านั่นเองนะครับ มีทั้งเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอาหรับก็ยังมีนะครับ มันขึ้นอยู่กับคนติดตามของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองไปเล่นมานะครับ ก็มีทั้งคนที่มีชื่อเสียง คนดังนะครับ ทั้งมาเป็นคนพูดหรือ speaker นะครับ ทั้งมาเป็นคนฟังก็มีนะครับ หรือว่าคนพูดเก่งๆนะครับ ก็จะมาเป็น speaker เช่นเดียวกันนะครับ แล้วผู้ฟังจะเข้ามาพูดได้ไงล่ะนะ ก็จะมีปุ่มยกมือตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่ ปุ่มยกมือตรงนี้นะครับก็สามารถกดปุ๊บนะครับให้รอทาง moderator เรียกสั้นๆว่า mod ก็ได้ครับ จะเป็นทั้ง speaker และผู้ดูแลเลยนะครับพูดง่ายๆเป็นเจ้าของห้องนะครับ แต่ว่า mod มันเป็นได้หลายคนนะครับ ดึงให้เรามาเป็น speaker แล้วถกประเด็นต่างๆ มาพูดคุยกันได้ครับ พี่ครับพี่ครับ สามารถอัดเสียงการสนทนาได้ไหมครับคำตอบคือไม่ได้ครับ จะผิดกฎ guideline ของ Clubhouse ด้วยเช่นกันนะครับ เหมือนเป็นการพูดสดนะครับที่พูดสดกลางเวทีนะครับ สัมภาษณ์กลางเวทีแต่ไม่เห็นหน้านั่นเองได้ยินแต่เสียงพูดง่ายๆนะครับท่านผู้ชม เหมือนเป็นการพูดสดที่ไม่สามารถอัดเสียงไปฟังทีหลังได้นะครับพูดง่ายๆก็คือถ้า mod ทำการปิดห้องแล้วคือทุกอย่างจบนะครับหายวับไปกับตานะครับโอเคเดี๋ยวเราออกกันนะครับเราเอาออกก็ leave quietly ครับส่วนการสร้างห้องพูดคุยนะครับเราท่านๆที่เข้าไปใน Clubhouse ได้แล้วเนี่ยนะเราก็ตั้งห้องพูดคุยได้ครับจะมี 3 ประเภทให้เราตั้งนะกดไปเลย start a room นะครับปุ่มใหญ่มากนะครับมี open social แล้วก็ close ครับ Open นะครับก็คือทุกคนเข้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือว่าคนที่ไม่รู้จักเลยห่างไกลกันมากนะครับถ้าโชคดีมาเจอห้องเราเขาก็สามารถมาคุยได้เช่นเดียวกันนะครับนะฮะ Social นะครับก็คือ start a room with people I follow ก็คือคนที่เราไปติดตามเนี่ยก็สามารถมาฟังเราได้เช่นเดียวกันนะครับส่วน close นะครับก็คือต้องเป็นคนที่เราได้รับการเลือกเท่านั้นนะครับแล้วก็กด choose people ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคนติดตามผมอยู่นะครับเป็นเพื่อนผมเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองสร้างสักประเภทหนึ่งแล้วกันเอา close กันเผื่อไม่ต้องรบกวนใครเพื่อนกูนี่แหละ <laughs> นะครับกด let's go ไป อันนี้ก็จะให้ access your the microphone ครับปึ๊บ นะครับแล้วก็จะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นปุ่มเปิดไมค์ปิดไมค์แล้วก็เปิดปิดได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปมือแล้วก็มีรูปกระดาษนะครับก็คือเป็นคนที่ยกมือนั่นเองนะครับส่วนไอคนที่ยกมือเนี่ยเราก็สามารถให้เขาเข้ามาได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะถ้าสมมุติมีใครเข้ามาแล้วเนี่ยนะเราก็กดรับเลือกให้เป็น speaker ได้นั่นเองรวมถึงการตั้ง moderator หรือ mod ได้นั่นเองนะครับซึ่งเราจะถกประเด็นพูดคุยในเรื่องต่างๆได้นะครับสังเกตว่าจะมีไอ้ตรงนี้ล้อมรอบนะครับคือเรากำลังพูดอยู่นะครับแล้วสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือเปิดไมค์อยู่นั่นเองนะครับเปิดปิดไมค์ได้นะครับแล้วก็สามารถถกประเด็นพูดคุยหรือว่าเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ผ่าน Clubhouse ได้เลยนะครับโอเคถ้าต้องการออกนะครับหรือว่ายุบกลุ่มก็ end room ไปเลยกด leave quietly แล้วก็ end room ไปเลยนะครับและวิธีการ follow คนอื่นใน Clubhouse ก็ทำได้นะครับไปที่รูปแว่นขยายตรงนี้ครับแล้วก็หาคนที่ใช่เลยนะครับอย่างเช่นอยาก follow John Winyu แล้วกันนะจอห์นวินยูก็กด follow ไปเลยนะครับนี่นะฮะก็ following ไปแล้วนั่นเองนะครับเวลาเรา follow คนอื่นหรือว่าติดตามคนอื่นเนี่ยนะคนที่เราติดตามนะครับสร้างห้องนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่เรานะครับจะเห็นห้องเขานั่นเองนะครับก็จะมีลิงก์ทวิตเตอร์อะไรต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็มีนายอาร์มนะครับแล้วก็ คนที่มีnominate by ใครก็ไม่รู้นะครับส่วนคนที่รู้จักเปิดครับนี่ครับนายอาร์มก็ follow กันได้นะครับอันนี้ผมติดตามอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้โปรโมทอะไรนะ ก็โอเคประมาณนี้นั่นเองนะส่วนโปรไฟล์ของเรานะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้เช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับก็จะมี donate นะครับก็ขอเซ็นเซอร์ไว้เช่นเดียวกันนะครับนี่ครับก็จะเป็นโปรไฟล์ผมก็ฝากมา follow กันได้นะครับเป็นคนฟังเฉยๆนะ <laughs> นะครับนี่ครับก็จะมีให้ bio ให้เราเขียนนะครับเราสามารถตั้งค่าได้นั่นเองนะครับตอนแรกที่เราสมัครเข้ามาใหม่มันจะเพิ่มว่า add the bio นั่นเองนะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปเลยครั้งเดียวนะครับ update your bio แล้วก็พิมพ์ได้นะครับก็ส่วนลิงก์ Twitter แล้วก็ add ได้เปลี่ยนได้นะครับ add Instagram แล้วก็ add ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าผมมีแล้วนะครับไม่จำเป็นหรอกนะโอเค แล้วก็มีแท็บ setting ครับให้เราทำการเซตค่าต่างๆ อย่างเช่น interest นะครับสิ่งที่เราสนใจให้มันเท่าไหร่นะครับ ตอนที่เราเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนี่ครับ มันก็จะมีให้เลือกไอของพวกนี้นะครับว่าเราสนใจเรื่องอะไรบ้าง มันก็จะแนะนำให้เรานะครับท่านผู้ชม ส่วน frequently ตรงนี้ครับ ใครรำคาญไอเรื่องของการแจ้งเตือนของ Clubhouse นะครับ ก็ปรับให้เป็น very นะครับ frequent นะครับอะไรประมาณนั้นได้นั่นเองนะครับถ้าผิดอะไรขออภัยด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนรูปกระดิ่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับอย่างเช่นนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับว่าใครตั้งเวลาการสร้างห้องอะไรไว้อยู่นะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับว่ามันตั้งเวลาการสร้างห้องได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราติดตามใครสูงเนี่ยมันก็มีโอกาสแจ้งเตือนมาในนี้สูงนั่นเองนะครับว่าใครสร้างห้องอะไรบ้างใครพูดอะไรกันแล้วบ้างอะไรประมาณนั้นนั่นเองก็จะมาขึ้นในแท็บกระดิ่ง activity ตรงนี้นั่นเองนะครับส่วนปฏิทินตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการตั้งเวลาห้องพูดคุยนะครับ อย่างเช่นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ติดตามไว้นะ แต่ว่ามันขึ้นนะครับ เพราะว่ามันแนะนำเรื่องของเจ้าตัวตัวนี้ให้ฟังนั่นเองนะครับ ตัวสิ่งที่เราสนใจนะครับมันก็จะขึ้นมาในปฏิทินตารางของเรานั่นเองนะครับว่าเราจะเลือกดูตัวไหนก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีโอกาสเช่นเดียวกันครับที่เราไปติดตามเขาแล้วเนี่ยนะแล้วเขาตั้งเวลาสร้างห้องไว้แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันครับฟังมาถึงขนาดนี้แล้วครับอยากเข้าไปเล่นแล้วสินะครับไม่ใช่แค่เข้าง่ายๆสักหน่อยครับพี่น้องนะครับตอนแรกผมก็แอบหงุดหงิดใจเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Clubhouse นิดนึงนะครับนะครับแต่เข้าใจนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์เขาอาจจะรองรับไม่ไหวนะแล้วก็ต้องพร้อมด้วยคุณสมบัตินี้ด้วยครับ และณเวลานี้ครับ 3 มีนาคมนะครับ อนาคตไม่แน่นอนครับ อย่างที่กล่าวไปตอนต้นคลิปครับ ก็คือต้องมี iPhone iPad ครับพี่น้อง 2 นะครับ ต้องมีเพื่อนนะครับ หรือคนที่ไว้ใจเล่น Clubhouse อยู่แล้วครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือว่าไปหาตามกลุ่มแจกอินไว้ต่างๆ ก็ทำได้ครับ 3 ครับ มีเบอร์โทรครับพี่น้อง ถ้าไม่มีเบอร์โทรนี่เราก็เข้าไปเล่นไม่ได้เช่นเดียวกันครับ โดยวิธีการอินไว้นะครับก็จะมีหลายวิธีเช่นเดียวกันครับ อย่างเช่นกดรูปไอ้ตรงนี้เลยครับซองจดหมายเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มันจะให้ access your contact นะครับแล้วก็จะมีรายชื่อต่างนี่ขอเซ็นเซอร์ไว้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นรายชื่อต่างๆ ให้เรา invite นะครับ ก็จะมีปุ่ม invite ตรงนี้นั่นเองนะฮะ เตือนไว้ก่อนนะครับ อย่ากด invite ส่งเดชนะครับ ไม่ใช่ทุกคนซะหน่อยนะครับที่ใช้ iPhone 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 กันหมดนี่นะ ไปสอบถามเพื่อนคนนั้นดีๆนะครับว่าเอ้ยเพื่อนใช้ iPhone หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ใช้นี่กด invite ไปคือคุณเสีย invite ฟรีๆไปเลยนะครับไม่ต้องมันเรียกคืน invite ไม่ได้เลยนะครับนะจนกว่าเพื่อนของคุณจะซื้อ iPhone นั่นเองนะครับก็จะมีคนรายชื่อ invite ให้เรากด invite นะครับ ก็จะบอกด้วยมี 11 friend on Clubhouse อะไรพวกนี้นะครับก็จะไล่ลงไปนั่นเองนะครับ ส่วนคนที่เขียนว่าติ๊กติ๊กจอยจอยจอยแล้วเนี่ยนะครับคือคนที่เข้ามาใน Clubhouse แล้วพูดง่ายๆก็คือเบอร์เนี้ยเข้ามาใน Clubhouse แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถไป add เบอร์ในรายชื่อของเราได้นั่นเองนะครับ โดยไปที่แอปรายชื่อครับแต่ตอนนี้มันพังอยู่นะไม่เป็นไรหรอก เข้าไปที่รายชื่อครับนะครับแล้วก็จะมีปุ่มบวกครับกดบวกไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีตรง add number นะครับ phone number เนี่ยนะแล้วก็กดบวกไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ที่เราต้องการให้เพื่อนหรือคนที่เรารู้จักหรือคน ที่เรารับ invite เนี่ยนะก็ใส่เบอร์ของเขาไปเลยนะครับ จากนั้นก็กลับมาที่ Clubhouse อีกทีครับตั้งชื่อด้วยนะ ตั้งชื่อ Contact ด้วยนะครับว่าชื่ออะไรนะครับ ก็ให้จำได้นั่นเองจะเป็น ABC อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ invite เขาผ่าน Clubhouse เลยนะครับ ก็จะมี message นะครับเด้งมานะครับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดส่งไปเลยนะครับ ซึ่งกดส่งไปแล้วเนี่ยนะก็ต้องรอให้เพื่อนนะครับมากดลิงก์นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนติดตั้งแอป Clubhouse ไปแล้วเนี่ยนะก็ให้เพื่อนกดปุ่มนี้เลย got invite text นะครับ แล้วก็กรอกเบอร์อะไรไปได้เลยมันก็จะขึ้นให้อย่างเรียบร้อยนั่นเองนะครับ หรือถ้าไม่อยากเสีย invite นะครับซึ่งจะมีเมนูกระดิ่งครับเรากดเข้าไปเลยครับ ถ้าโชคดีนะครับเพื่อนคนนั้นโชคดีเนี่ยจะมีคนนะครับที่จอยเข้ามาแต่ไม่มีตัวอย่างครับขออภัยด้วยนะจะมีเพื่อนที่โชคดีนะครับโผล่มานะครับให้เราอินไว้โดยไม่ต้องเสียอินไว้นะครับโดยจะมีคำขึ้นมาบอกว่า let them in นั่นเองนะครับอ่ะกดเข้าไปเลยอะไรประมาณนั้นได้ แต่ไม่มีตัวอย่างนะครับ ขออภัยณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนการพูดถึง Clubhouse นะครับมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้กับช่อง Airwavy Official นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับของผม Airwavy นะครับอ๋อแล้วตอนนี้นะครับก็มีเป็นปุ่มจอยให้สมัครสมาชิกแล้วนะครับ เพียง 35 บาทต่อเดือนนะครับ คุณจะได้ป้ายอีโมจิเท่ๆ4แบบแบบนี้ครับใครอยากได้ก็กดเอาได้เลยนะครับเผื่อมีกิจกรรมเพิ่มเติมมาอัปเดตให้กับชุมชนของเรานะนะกดเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไม่ต้องกระดกลิ้นไว้ให้ลาลาแบบนี้เออใช่ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีวันนี้ สวัสดีครับ เฮ้ย ไม่ใช่คอมไอตูดเป็น iPad วางไว้อย่างนี้สิ เออ นั่นแหละบาย